มันมันเกิดอะไรขึ้นครับ
น้องมันบอกว่าขับมาเฉยแล้วมันได้ยินเสียงตุ้มมันก็ลุกไหม้มันก็มาข้างทางดีตัวไม่เป็นไร
เป็นรถอะไรเนี่ยรถแก๊สป่ะ
ไม่ใช่รถรถธรรมดา
รถน้ำมันธรรมดา
ถ้ามีแก๊สจะต้องติดละขอดูก่อน เจ้าของรถติดไหม
มันน่าจะเกิดจากอะไรเนี่ย
ใช้สารเคมีฉีดก่อนแล้วก็ ใช้น้ำฉีด อันนี้น้องใช่ป่ะน้องเขาว่า
มาด้วยเป็นคนขับป่ะ
มากับมากับคนขับ
ครับมามาด้วยกันเลยคน
มันเป็นไงเห็นมันเป็นไง
ก็เป็นแบบทีแรกก็จะเป็นเหม็นกลิ่นสีก่อนครับเป็นแล้วก็มากลิ่นทินเนอร์มันมาเรื่อยๆมันกลิ่นแรงมาเรื่อยๆทีนี้ขับมาเฉยๆทีแรกก็จะตีไฟเลี้ยวหลบมาจอดดูแล้วครับแต่ว่ามันไม่ทันมันรถเยอะแล้วก็แบบมันบึ้มมาเลยอะไฟไหม้มาจากด้านล่างตรงพวงมาลัยครับแล้วระหว่างกลางตรงแบบประมาณเป็นวิทยุอะไฟไหม้มาเลย
เหรอ อ๋อ
ไปแน่
น่าจะเกิดจากอะไร
น่าจะไฟฟ้าลัดวงจรตรงห้องเครื่องมากกว่า
แล้วคันนี้ใช้น้ำมันอะไร
เป็นน้ำมันเหมือนกับอันนี้ครับเก้าหนึ่งครับเก้าเก้า
น้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินธรรมดา
ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้มีแก๊สติดแก๊ส
ไม่มีครับไม่มี แต่มันบึ้มมาตรงนี้ผมขาหายมา
เราเป็นเราเป็นคนขับเหรอ
เป็นที่ผมเป็นคนขับว่าผมมานั่งด้วย
อ่าแต่ไม่ได้ใครได้รับบาดเจ็บ
ไม่มีครับ
แต่อายุเฉยไม่เกิดจากอะไร
มันน่าจะสายรั่วนะผมได้กลิ่นเหมือนแอลกอฮอล์ใช่ไหมแล้วมันมันผ่านมันผ่านมันผ่านอันนี้มาลงลงลงเรือมาผมก็คิดว่ากลิ่นแอลกอฮอล์ที่ลงเรือจริงๆก็ไม่คิดอะไรหรอกเออซิปแล้วก็ทำท่าจอดก็นี่ชะลอมานี่แหละก็จะจอดเพื่อนพึบเลย พึบกระโดดเลย
มันระเบิดไม่มีเสียงระเบิดด้วยเหรอ
ไม่มีพึบไฟพึบเฉยๆนะมันก็ไฟพึบเหมือนกับน้ำมันติดที่น้ำมันสมมติว่าเราเทมันปุ๊บจุดไฟก็ดังพึบ ก็จบเลยแค่นั้นแหละ
โอ้โหแสดงว่าเราชะลอรถอยู่แล้ว
แต่รอรถจะจอดแล้วก็รถผมมาถึงผมเบรกจิ้มจึ๊กผมก็โดดลงรถก็หยุดแล้ว
อ๋อ
ก็ผมเตรียมตัวจะจอดดูกันแล้วแต่รถมันเยอะรถมันติดรถมันต่อมาเลยก็เพิ่งเข้าอู่มาไม่นานก็เพิ่งเข้าอู่มาไปทำชักคาร์ดมาอะไรมาใหม่ ก็ทำมานะก็ทำรถก็ขับขี่ไปกับสัตหีบสบายๆเงี้ย